สวัสดีค่ะ มาเก็บมาเบิ่งอินทผลัมอยู่นะ ฟ้าเหลืองเลย เนี่ยฟ้า โชว์เพื่อนคุณนะ ใกล้ๆบ้านเราเองเพื่อน นะสะออนคุณนะว้าว เนาะฟ้าเนาะกระดักกระดอบ่
Karakado.
อ้ายเพื่อนหวาน โอ้ยเดี๋ยวนี้มันช่วงอันนั้นเพื่อน มัน เอา สะออนเด้อเพื่อนๆเนาะ
Karakado and big oh.
เห็นว่าค่ะเพื่อน อินทผลัมเพื่อนเป็นพัวอันนั้นก็ต้นมัน
Oh, so much.
สีแดงก็มีผู้สีแดงอะ สะออนเพื่อน กูด่ะโชว์เพื่อน
Karakado, this side also. There is some job.
มองยวนเอ็ดงานเพื่อน
I hope soon start.
เอ็ดงานไวๆนี่เพื่อน ไป ไปอู้
Where you want to buy, my baby?
ไปซื้อสีแดงเฮิร์ตคัดเลยสิ น้องฟ้าวเนาะ
Oh, see how interesting here.
นะซูมเพื่อนซูมเลยพุ่นนะ
See how there.
เพื่อนพูดหวานหวานแบบนี้ฮะ คือฟ้าดิสหวานสวีทแล้วเนาะฟ้าเนาะ
Yeah, very sweet.
มันเอาพอได้เพื่อนสูงสูง
And see how they're yellow.
กินได้ได้เนี่ย เอา มากินได้ค่ะเพื่อนถ้าเอาได้
Oh, oh.
มาสีแดง
One bird go even to kin.
มาแล้วมาแล้วบาท
ไปแล้ว โอ้โห
สีแดงเพื่อน
See then.
เห็นไหม
Let me show to come.
สีแดงเพื่อนงามเลย สะออนเพื่อนพูดนะ เพื่อนเป็นพวงเป็นพวงเลยนะ เต้เบิดนะกกอินทผลัมมันแหละนะ
Yeah.
อินทผลัมเพื่อนไป
In the farm.
นี่นะเพื่อนใกล้บ้าน
Oh, this is our barn. Barn.
เออ
Our barn, Khan. Oh, nice barn.
ไป
And see the sky also so nice.
เออไปโชว์เพื่อนทำสิ่งเอาไป
ไปแล้ว
เพื่อนๆมาเก็บกัน
ไปแล้วบลาวบลาว
เพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ มาเก็บอันผักขี้เหล็กนำกันมาเด้อแม่อัญญาสิริชัยว่าอยู่ไอ้สาวพนมผู้พี่เชอรี่ไอ้กลุ่มพี่ป้อมพี่ป้องมาเด้อบ่สุดสุดสุดรักรักสหายไอ้เอิ้นบ่ทั่วบ่ถึงมาเด้อมาเด้อไปดักสิก้อยผักขี้เหล็ก <laughs> กันแรงแล้วเมียกันแรงแล้วพี่หน่อยพี่หน่อยย่างมา
Not
มาเด้อมาเด้อพี่อ้วนมาไม่ได้มานานแล้วเพื่อนยอดอ่อนอ่อนมานะพี่แครี่พี่ดาน้องได้เห็นพี่ดาพูดป้าป้าดพูด หน่อยกินเบิดแล้วอ่ะหน่อยกิน
Oh my God, the park finish. We'll clean all park.
ได้สิกินเบิดนี่แหละพี่อ้วนว่าเพื่อนเพื่อนไม่ได้มาโดนเลยได้นี่ผักขี้เหล็กเพื่อนเอ้ยไปแกงแซ่บขนาดรสชาติเดียวกับกระด้านมาเลยเพื่อนเอ้ยยอดเอาให้มันเห็นนะ <laughs> ไอ้อ้วนเพื่อนนี่แหละใช้ชีวิตต่างบ้านต่างเมือง
Now not kidding my baby because of the mask and cars.
เออป้ากระสปีกี้มีเพื่อนแหละงามกระดักกระโดนหน่อยกินเบิดแล้ว
Oh, one liao.
ได้กินกระดักกระโดนแล้วเหรอ
We'll finish the tree.
ได้กินเบิดแล้วเพื่อนเพื่อนบ่ได้เอาถุงพลาสติกมาเพื่อนใส่หน้ากากอะไรเนี่ยค่ะเพื่อนกินไปได้เพื่อนไป
Who is here?
เก็บ
Who is here, fun?
ไปไปครบที่เล็กเลยเนี่ย
<laughs> ทีแรก <laughs>
ไปแล้วเหรองามงามเพื่อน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 ค่ะเก็บขี้เหล็กเพื่อนมื้อนี้ไปแกงนำกันเพื่อนเพื่อนเอ้ยอ้วนกระดักกระโดดแซ่บเนาะอ้วนเนาะอ้วนกินบ่
บ่กิน
บ่เอาครับ
บ่ครับ
เห็นบ่ค่ะเพื่อนอ่อนอ่อนยอดมานะ
Don't want cup.
บ่เอาอีกแล้วเก็บซ้ำกินเบิดเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะเพื่อน
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วมือใหม่จะมาไหมเพื่อนใกล้ๆเฮือนหน่อยเนาะขี่รถมาเลยเพื่อนแซ่บครับไป
The wind pushing me here.
ไปดิ
Oh, papa.
บอกไว้เพื่อนเห็นมีคนกระเซ็นอากาศไป ดอกไม้เหรอโอ้ดอกมะลิเพื่อน นี่ดอกมะลินี่นี่นี่ มาซิตี้พอ ดอกมะลิเพื่อน มาเด้อ โอ้โห โอ้โห ไป
Here how we'll go?
มาพี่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 มาพี่
I think here.
มานี่ เพื่อนมาเลยเพื่อนเพื่อน
Come on, come.
เพื่อนเพื่อนค่ะมาเด้อมาเด้อ
We cannot go out, come.
นี่นะคะ <laughs> สวยหรือเปล่าเนาะคุณนะ
Yeah.
เพื่อนครับกระเดา เพื่อนอันนี้ผักกระเดาเห็นกำลังมากกำลังดอก เป็นแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ Not speaking เพื่อนก็ฟิลบอลเลตแหละเนาะเพื่อนเนาะ มาเด้อมาเด้ อ
Come and speak, my baby.
มาแล้วแม่ผักกระเดา
Kakadao.
ครับ
Cup.
เออ
Noi noi cup.
มาเลยครับไม่กินหมดแล้วครับ
Palai pailau cup.
พอแล้วเพื่อนถ้าเอาหลายก็นี่มันจะได้หลายอยู่เอาซ้ำกินเบิดเนาะ
Kin after
ได้ยิน
cannot walk, my baby.
กินแล้วจะได้ไปย่างไปได้หรอ เพื่อนๆอันนี้ก๊กถือก๊กไหลบ้านเขานี่เห็นมีเบิดเห็นปะ
What is cockling cocklang?
เอออยู่ด้านนอกก๊กก๊กไว้
See, oh, big, big one, big param. Oh.
เพื่อนๆคะลมเย็นๆยามแรงเก็บขี้เหล็กพร้อม <laughs> เพื่อนเพื่อนดอกไม้
Oh, Telexki.
เห็นปะค่ะ งามปะค่ะ ดอกมะลิดอกอย่างมีเบิด เพื่อนเด้อ งามกระดักกระดอกเพื่อน ไปบานเพื่อน มาเลยป้ามา เพื่อนเพื่อนเพื่อนคะนี่ดอกมะลิเพื่อนนะ เห็นไหมคะดอกมะลิ กกมะกะทันดอกมะลิ
What is this? Dog Mali?
ครับให้เราพคันดอกมะลิบ้านเขา
Dog Mali cup.
เห็นไหมคะไป
Pai pai cup.
ไปไปครับมาเลยครับ นะคะมาเก็บผักกะเพรากระอ้วนกระดักกระดอ อ้วนไม่กินเบิดแล้วมันเอา
Booking.
บอก แล้วสิไปลกกมัน อยากได้ไปปลูก แบบเอสผักกะเพราเพื่อน อยากได้อันนี้ละห้วนอยู่ซอกบ่เห็นลืมเพื่อน ไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวเพื่อน กะเพราม่วงซ้ำ เนี่ย ดอกมะลิฟ้าเพื่อโชว์เพื่อนดอกมะลิอัน กระดักกระโดหอม
Hey, Barbalon will finish all park. Kin after no park.
บ่มีเลยใช่ไหม เอาสั่งกินแล้ว กะเพราม่วงครับเพื่อนเอ้ย ได้กะเพราไม่เก็บแล้ว
This nice smell.
หอม
Home. I saw one home here.
หน่อยเถอะ เพื่อนมาเด้อมีให้พักกะเพราอยู่โอมานหามีเบิด
And beautiful flower.
กระดักกระดอเพื่อนๆค่ะ กระดักกระดอเลย
Up, up. <laughs>
เพื่อนเพื่อนไหนก็เก็บเอาเดี๋ยวเก็บซ้ำกินเบิดนำพี่อ้วน นำ
Enough, enough.
ไป
ขอบคุณครับพอแล้ว
พอแล้ว ไปเพื่อน
พอแล้วครับ Flower same, same, bye bye ครับ
<laughs> ได้แล้ว <laughs> เต็มสองมือเลยข้างมือพี่อ้วนยัง